เยอเคเรสรั่นท่าดีใจเสยผมโต้คำวิจารณ์หลังยิง 2 พาอาร์เซนอลนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับวิกเตอร์เยอเคเรสครับดาวยิงสมาชิกใหม่ของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 นัดที่ 2 ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์5-0ครับเกมนี้นะครับผมนะฮะวิกเตอร์เยอเคเรสประเดิม 2 ประตูแรกอย่างเป็นทางการให้กับอาร์เซนอลครับหลังย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว 64 ล้านปอนด์ครับโดยยิงลูกแรกนะครับผมในนาทีที่ 48 ครับเป็นสกอร์นำห่างลีดยูไนเต็ด3-0นะครับก่อนสังหารจุดโทษปิดท้าย5-0ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 5 ครับทำให้เยอเคเรสนะครับผมนะปลดล็อกคลายความกดดันได้แล้วนะครับหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักจากการที่ไม่ได้มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมนะจนถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 60 ของเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งอาร์เซนอลบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-0ครับและหลังจากยิง5-0ให้กับอาร์เซนอลครับผมนะฮะวิกเตอร์เยอเคเรสก็ได้ทำท่าเสยผมนะครับต่อหน้ากล้องถ่ายทอดสดนะครับหลังโดนแซวว่าเขาเสยผมมากกว่าได้สัมผัสบอลในเกมเปิดตัวบนเวทีพรีเมียร์ลีกที่ชนะแมนยูแต่ไม่มีบทบาทเลยนะครับทำให้วิกเตอร์เยอเคเรสครับถูกยิงคำถามทันทีหลังจบเกมว่ามีคนแซวว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมนะฮะคุณเสยผมมากกว่าได้สัมผัสบอลอีกคืนนี้คุณเลยทำท่าดีใจแบบนั้นหรือเปล่านะครับ2ประตูของวิกเตอร์เยอเคเรสครับมีส่วนช่วยให้อาร์เซนอลเก็บ 6 คะแนนเต็มนะครับจาก 2 นัดนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกชั่วคราวเหนือสเปอร์นะครับที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์2-0แต่ประตูได้เสียปืนใหญ่ดีกว่าครับ